สนับสนุนข่าวโดยไวรักกี้คลินิก แค่เจอเราคุณก็โชคดี ชั้น สี่ เซ็นจูรี่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ
มาติดตามข่าวจากโซนข่าวทางช่อง PSI Saradee กดหมายเลข เก้าสิบเก้า
บริษัทซันโทรี่ เป๊ปซี่โคเบเวอเรจประเทศไทยจำกัดเดินหน้ารุกตลาดชาพร้อมดื่มของเมืองไทย แตกลายผลิตภัณฑ์ใหม่ต่อยอดเทรนด์รักสุขภาพ พร้อมเปิดตัวทีพลัสชาอูหลงพร้อมดื่ม ต้นตำรับจากประเทศญี่ปุ่น มีให้เลือกสองรสชาติได้แก่ สูตรกลมกล่อมและสูตรไม่มีน้ำตาล เพื่อตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ผู้บริโภครุ่นใหม่ พร้อมทุ่มงบการตลาดกว่า สองร้อย ล้านบาท เพื่อชิงส่วนแบ่งการตลาดกลุ่มชาพร้อมดื่ม ที่มีมูลค่าประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ล้านบาท
โอเคครับ ก็ต้องขอเรียนให้ทราบว่าตัวชาอูหลงพร้อมดื่ม ทีพลัส เนี่ย ตัวเครื่องดื่มของเราเนี่ยผลิตจากตัวใบชาแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ด้วยเทคโนโลยีการผลิตนะครับ เราต้องบอกว่าในเรื่องของการผลิตของเราเนี่ยเราได้คุณภาพนะครับจากซันโตรีญี่ปุ่นนะครับในเรื่องของการควบคุมคุณภาพการผลิต และนอกเหนือจากนี้เนี่ยต้องเรียนให้ทราบว่าในตัวสินค้าของเราเนี่ยก็มีตัวสารนะครับจากธรรมชาตินะครับที่อยู่ในตัวชาอูหลงนะครับคือตัว โอ ที พี พี นะครับที่จะดีต่อสุขภาพนะครับครับผมในส่วนแรกเลยนะครับหลังจากที่เราหายไปจากตลาดถึง ห้า ปีนะครับ เรื่องแรกเลยก็คือการเรื่องของการสร้าง awareness ของแบรนด์ ในส่วนของตรงนี้เนี่ยเราก็จะมีสื่อต่างๆนะครับภาพยนตร์โฆษณานะครับทั้งบนทีวีออนไลน์ออฟไลน์ทุกอย่างนะครับเพื่อให้ผู้บริโภคเนี่ยได้รับทราบนะครับว่ามีสินค้าตัวนี้ออกมาในตลาดแล้วนะครับในส่วนที่สองคือการกระจายสินค้าครับแน่นอนว่าการกระจายสินค้าถ้าสินค้าไม่อยู่ในช่องทางการจัดจัดจำหน่ายเนี่ยโอกาสที่ผู้บริโภคเนี่ยจะไปซื้อจะไปทดลองเนี่ยก็โอกาสจะน้อยลง ในส่วนที่สามนะครับเรื่องของการแจก sampling นะครับหรือว่าการให้ทดลองชิมเนี่ยครั้งนี้เนี่ยเรามีการแจกตัวอย่างสินค้านะครับให้กับผู้บริโภคชาวไทยถึง หนึ่งล้านหกแสน ขวดนะครับหนึ่งล้านหกแสน ขวดที่ผู้บริโภคชาวไทยเนี่ยจะได้มีโอกาสได้ทดลองชิมตัวสินค้าชาอูหลงพร้อมดื่ม ทีพลัส นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยเราเชื่อว่าเมื่อผู้บริโภคได้
กลับมาติดตามโซนข่าวได้ใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีครับ